สวัสดีครับ มาพบกับช่อง XunwuTV นะครับ วันนี้เราจะมาจัดอันดับ 5 ทีม มีโอกาสลุ้นแชมป์นะครับ กับรายการ PUBG MOBILE Thailand Pro League Season 3 นั่นเองครับ ผู้ชมที่ดูอยู่นะตอนนี้อาจจะงงนะครับว่า เฮ้ย Pro League ยังไม่ทันเริ่มเลย รู้ได้ไงวะ เอาอะไรมาวัด ผมใช้ไม้บรรทัดวัดครับ ทุย ไม่ใช่ครับ ผมจะวัดจากผลงานที่ผ่านมา หรือการเสริมทัพจากตัวผู้เล่นนั่นเองครับ แต่เอาจริงๆก็เป็นการคาดเดาของผมเองล้วนๆนะ เพื่อนๆอาจจะมองเห็นต่างจากผมก็ได้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูว่า 5 ทีมมีใครกันบ้าง เรามาอัปเดตตารางการแข่งขันกันหน่อยดีกว่าครับ แต่เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะทราบกันแล้วนะครับ PUBG MOBILE Thailand Pro League Season 3 จะแข่งขันทั้งหมด 5 วันต่อสัปดาห์ รอบ Weekday จะเป็นวันพุธ พฤหัส ศุกร์ หา 16 ทีมที่จะไปเก็บคะแนนสะสมในรอบ Super Weekend ในวันเสาร์อาทิตย์ แต่ผมจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับ คือคะแนนรอบ Weekday จะถูกรีเซ็ตทุกๆ สัปดาห์ จะสะสมต่อเฉพาะรอบ Super Weekend เท่านั้นครับ การแข่งขันจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 24 มีนา ยาวไปถึง 11 เมษาเลยทีเดียว บอกเลยว่ามันแน่นอนครับ มาเข้าเรื่องของเราเลยดีกว่าครับ อย่างที่เราทราบกันดี หลังจากจบรายการ PUBG Mobile Global Championship 2020 หรือ PMGC ทีม Power888 KPS แชมป์ PUBG Mobile Thailand Pro League Season 2 รอบลีก ก็ต่างแยกย้ายไปหาความท้าทายใหม่ๆ เลยทำให้ทีม Power888 ไม่ได้ติดอยู่ในท็อป 5 ทีมที่มีโอกาสลุ้นแชมป์หรือเปล่านะ มาเริ่มที่ทีมแรกครับ Faze Clan รองแชมป์จากรายการ PUBG Mobile Thailand Pro League ซีซั่น1 และซีซั่น2 รอบลีก line up ประกอบไปด้วย กัปตันบูชาร์ก ตำแหน่ง Sniper In-Game Leader วินตอเลส ตำแหน่ง Attacker MR5 ตำแหน่ง Attacker เจ้าหนูโทนี่เค ตำแหน่ง Attacker และอีกหนึ่งคนสำคัญที่ขาดไม่ได้คือโค้ชมาเฟียนั่นเองครับ ทั้งผู้เล่นและตัวโค้ชเองก็ยังอยู่กันครบ แล้วชุดนี้ฟอร์มจากซีซั่นก่อนๆ เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียว แต่ที่ยิ่งไปกว่านั้นคือ การเสริมกอไผ่จาก Power888 KPS และซุป 77 จาก King of Gamer Club สองคนนี้ไม่ต้องพูดถึงดีกรี โชว์ผลงานมาให้เห็นแล้วมากมาย แค่ชุดเก่าก็ว่าแน่นแล้ว ยังเสริมทัพมาให้ทีมหลากหลายมากขึ้นอีกด้วยครับ ทีมที่ 2 Bacon Time ทีมน้องใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามาร่วมวงกับเกม PUBG MOBILE บางคนอาจจะงงว่าทีมน้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาทำไมถึงได้ลุ้นแชมป์ แต่หลายๆคนก็อาจจะทราบกันแล้วว่า ผู้เล่นแต่ละคนของ Bacon Time ที่ประกาศ line up ออกมานั้น เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียว line up ประกอบไปด้วย D2E ตำแหน่ง In-Game Leader ไอตำแหน่ง Co IGL เบียร์11 ตำแหน่ง Rusher เออร์นี่ ตำแหน่ง Rusher ซีเนียร์ตำแหน่ง Rusher ก็พอจะคุ้นหน้าคุ้นตากันแล้วใช่ไหมครับ นี่คือสมาชิกเก่าของ RRQ Athena ที่คว้าแชมป์มาแล้วมากมาย ขาดเพียงแค่ G9 ที่ไม่ได้ตามมาร่วมทัพด้วยเท่านั้นเองครับ แต่ที่เสริมมาด้วยคือไอซ์จาก Power888 KPS เรียกได้ว่า line up ชุดนี้ผ่านรายการระดับโลกมาแล้วทั้งนั้นครับ แต่เดี๋ยวก่อน นอกจากผู้เล่นจะระดับโลกแล้ว Bacon Time ยังมีโค้ชที่เคยผ่านการแข่งขันระดับโลกมาอีกด้วย นั่นก็คือมิกกี้ pro player เกมแนว FPS ระดับโลก ที่จะเข้ามาเสริมความเก๋าให้กับทีมมากยิ่งขึ้น และ Analyst อย่างไมค์ที่เคยร่วมงานกับทางทีมมาก่อนแล้ว หลังจากที่ Bacon Time ปล่อยคลิปเปิดตัวทีม PUBG MOBILE ทางด้านโค้ชมิกกี้ก็ทิ้งท้ายไว้ว่า
ยังไงผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทีมแข่ง PUBG MOBILE ทุกท่านด้วยนะครับ เพราะว่าในปีนี้ Bacon Time จะได้แชมป์โลกครับ
เรียกได้ว่าขนขิงมาทั้งสวนเลยนะครับโค้ชมิกกี้ ทีมที่ 3 Valdus The Murder เป็นอีกหนึ่งทีมที่หลายๆ คนคงคุ้นหูชื่อนี้ เพราะทำผลงานมาแล้วมากมายตั้งแต่สมัยเป็น Illuminate The Murder แต่อย่างที่เราทราบกันทางทีม Valdus The Murder ได้เสียผู้เล่นชุดเก่าไปถึง 3 คน นั่นก็คือ อาร์มโจน เวลมอส และ JCZ แต่ก็ยังยืนหลักผู้เล่นชุดเก่าไว้ 2 คน นั่นก็คือกัปตันมาติน และก็อดดาบ ก็เลยต้องเสริมผู้เล่นตัวจี๊ดมาอีก 3 อย่าง SYX จาก Armory Gaming Concept จาก King of Gamer และ Gilvy จาก Power888 KPS line up ประกอบไปด้วย มาติน ตำแหน่ง In Game Leader Sniper Scout เรียกได้ว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว ก็อดดาบตำแหน่ง Attacker SYX หรือ Six ตำแหน่ง Attacker Concept ตำแหน่ง Attacker Gilvy ตำแหน่ง Starter และยิ่งไปกว่านั้น ทีมงานหลังบ้านเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็ม ได้ 2 นักพากย์สุดเดือด นั่นก็คือ พี่บอมรับหน้าที่โค้ชและพี่อาร์ตรับหน้าที่ Analysis บอกเลยว่าทั้งผู้เล่นและทีมงานหลังบ้าน ครบเครื่องจัดๆครับ ทีมที่ 4 Made in Thailand หรือ MITH นั่นเองครับ ทีม MITH เรียกได้ว่าไม่เคยเปลี่ยน line-up เลยก็ว่าได้ แถมยังทำผลงานดีมาโดยตลอด ซึ่งรอบลีกของซีซั่นที่ 1 ทีม MITH จบอันดับ 4 และซีซั่นที่ 2 จบอันดับ 3 หรือซีซั่นที่ 3 จะ อันนี้ก็ต้องไปรอลุ้นกันเอาเองนะครับ line-up ประกอบไปด้วย รถเฟียสตำแหน่ง In-Game Leader สโตนตำแหน่ง Attacker ปอนตำแหน่ง Attacker และออนไลน์ 24 ตำแหน่ง Supporter เรียกได้ว่าเป็น line-up ที่เข้าข้อสุดๆสำหรับทีม MITH แล้ว เหลือแค่เพียงปลดล็อกอย่างเดียวเท่านั้น แต่บอกได้เลยว่าซีซั่น 3 นี้มีลุ้นอีกแน่นอนครับ และทีมที่ 5 Power888 หลังจากที่เสียผู้เล่นชุดหลักไปแทบทั้งหมด เหลือเพียงแค่ Two Stop คนเดียวเท่านั้น แต่ทางทีมก็ได้ผู้เล่นชุดใหม่ที่เข้ามาเติมเต็ม เรียกได้ว่าความดุดันไม่แพ้ชุดก่อนๆเลยละครับ line-up ประกอบไปด้วย Two Stop ตำแหน่ง Starter อาเวนคอร์ตำแหน่ง Starter อิมอิมตำแหน่ง Attacker ฟุก TH ตำแหน่ง Starter และชเวฟ X ตำแหน่ง Attacker ไม่แปลกครับที่จะคุ้นกับ line-up ชุดใหม่ เพราะผู้เล่นที่เข้ามาเสริมทัพชุดนี้ เป็นผู้เล่นจากลิงก์ TH ทั้งหมด แล้วแถมได้พี่เฟรมแคสเตอร์กลับเข้ามารับหน้าที่โค้ชอีกด้วย แล้วก่อนที่ผู้เล่นชุดนี้จะย้ายเข้ามา ก็ยังทิ้งท้ายกับสังกัดเก่า ด้วยการคว้าแชมป์รายการ Nimo TV C Arena 2020 เมื่อปลายปี และต้นปีอย่างรายการ Mineski Master Series PUBG Mobile 2021 อีกด้วย เรียกได้ว่าเข้มพอตัวเลยเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับ 5 ทีมของผม ตรงกับที่เพื่อนๆคิดไว้หรือเปล่า อีกหลายๆทีมที่เหลือก็ใช่ว่าจะไม่มีลุ้นนะครับ นี่เป็นเพียงการคาดเดาหรือความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆ ไม่มีอะไรแน่นอนกับการแข่งขันระดับ pro player อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ แล้ว 5 ทีมลุ้นแชมป์สำหรับเพื่อนๆล่ะ มีทีมไหนกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้เลยนะครับ ก่อนจะจากกันไปคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง XunwuTV ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไป บอกเลยว่ามีประโยชน์แน่นอนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ